สวัสดีครับ ผมนายแพทย์สมชาย ผู้เชี่ยวชาญด้านเวชศาสตร์ผู้สูงอายุ และการแพทย์แผนไทยประยุกต์ วันนี้ผมจะมาแบ่งปันเรื่องราวที่น่าทึ่งเกี่ยวกับวิธีการดูแลสุขภาพสำหรับผู้สูงวัยที่หลายคนอาจไม่เคยรู้มาก่อน คุณเคยสังเกตไหมว่า เมื่อเราอายุมากขึ้น การนอนหลับกลับยากขึ้น ร่างกายปวดเมื่อยง่าย และบางครั้งรู้สึกเหมือนพลังชีวิตค่อยๆ หมดไป คุณไม่ได้เป็นคนเดียวที่รู้สึกแบบนี้ ผมขอเล่าเรื่องของคุณป้าวัย หกสิบห้า ปีท่านหนึ่ง เธอมาพบผมด้วยอาการที่หลายคนคงคุ้นเคย นอนไม่หลับ ปวดเมื่อยไปทั้งตัว และเหนื่อยล้าตลอดเวลา แม้จะทานยาหลายขนานตามที่หมอสั่ง แต่อาการก็ไม่ดีขึ้น จนวันหนึ่งเธอถามผมว่า หมอคะ มีวิธีไหนบ้างไหมที่จะช่วยให้หลับสบายขึ้น ไม่ปวดเมื่อยแบบนี้ สิ่งที่ผมกำลังจะแบ่งปันอาจฟังดูเรียบง่ายเกินไป แต่เชื่อไหมว่าภายในเพียงสองสัปดาห์ หลังจากทำตามคำแนะนำของผม คุณป้าท่านนี้กลับมาพบผมด้วยรอยยิ้ม บอกว่านอนหลับสบายขึ้นมาก ตื่นมาสดชื่น และอาการปวดเมื่อยก็ลดลงอย่างเห็นได้ชัด จากประสบการณ์กว่า ยี่สิบ ปี ในการดูแลผู้สูงอายุผมค้นพบว่าบางครั้งวิธีการที่เรียบง่ายที่สุดกลับได้ผลที่ดีที่สุด โดยเฉพาะเมื่อเราผสมผสานภูมิปัญญาดั้งเดิม เข้ากับความรู้ทางการแพทย์สมัยใหม่ วันนี้ผมจะแบ่งปันสามเคล็ดลับที่ทรงพลัง ซึ่งช่วยเปลี่ยนชีวิตผู้สูงวัยหลายร้อยคนที่มาพบผม เคล็ดลับแรกคือการดื่มสมุนไพรไทยที่มีฤทธิ์ต้านอนุมูลอิสระ และช่วยการทำงานของระบบต่างๆ ในร่างกาย เคล็ดลับที่สองเกี่ยวกับการนวดกดจุดที่เท้า ซึ่งช่วยกระตุ้นการไหลเวียนและลดการอักเสบ และเคล็ดลับสุดท้ายคือการจัดการการนอนหลับให้มีคุณภาพ เพื่อฟื้นฟูร่างกายอย่างเต็มที่ ก่อนที่เราจะเจาะลึกถึงวิทยาศาสตร์ และรายละเอียดต่างๆ คอมเมนต์ด้านล่างว่าคุณกำลังรับชมมาจากที่ใดในโลก ลองมาดูกรณีของคุณลุงสมศักดิ์วัย เจ็ดสิบสอง ปี ที่มาพบผมด้วยอาการนอนไม่หลับเรื้อรัง เขาเล่าว่าต้องพึ่งยานอนหลับมานานกว่า ห้า ปี แต่ผลข้างเคียงทำให้เขารู้สึกมึนงงในตอนเช้า ส่งผลต่อการใช้ชีวิตประจำวัน เมื่อผมแนะนำให้เขาลองดื่มชาสมุนไพรผสมขิง ตะไคร้และใบเตยก่อนนอน ร่วมกับการนวดเท้าอย่างถูกวิธี เขาก็รู้สึกกังขาเล็กน้อย หมอครับ แค่นี้จะช่วยได้จริงหรอ คุณลุงถาม ผมอธิบายให้เขาฟังว่า ในเท้าของเรามีจุดสะท้อนที่เชื่อมโยงกับอวัยวะต่างๆ ทั่วร่างกาย การนวดกดจุดที่ถูกต้องไม่เพียงช่วยผ่อนคลายกล้ามเนื้อ แต่ยังกระตุ้นการทำงานของระบบประสาทพาราซิมพาเทติก ซึ่งช่วยให้ร่างกายเข้าสู่ภาวะพักผ่อนได้ดีขึ้น ส่วนสมุนไพรไทยที่แนะนำอย่างขิงมีสารจินเจอรอลที่ช่วยลดการอักเสบ ตะไคร้มีน้ำมันหอมระเหยที่ช่วยผ่อนคลาย และใบเตยมีสารที่ช่วยให้จิตใจสงบ เมื่อดื่มร่วมกับการนวดเท้าก่อนนอน จะช่วยเตรียมร่างกายและจิตใจให้พร้อมสำหรับการนอน Script Part Separator เมื่อเราเข้าใจหลักการทางวิทยาศาสตร์เบื้องหลังแล้ว มาดูวิธีการปฏิบัติที่ถูกต้องกันครับสำหรับการเตรียมชาสมุนไพร ผมแนะนำให้ใช้ขิงสด สองถึงสาม แว่น ตะไคร้สองต้นและใบเตย สองถึงสาม ใบ ต้มในน้ำสองถ้วย เคี่ยวให้เหลือหนึ่งถ้วย ดื่มอุ่นๆก่อนนอนประมาณ สามสิบ นาที สำหรับผู้ที่มีความดันสูงหรือโรคกระเพาะ อาจลดปริมาณขิงลงครึ่งหนึ่ง ส่วนการนวดเท้า ผมจะแนะนำจุดสำคัญ สาม จุดที่ช่วยเรื่องการนอนหลับ จุดแรกอยู่ตรงกลางอุ้งเท้า เรียกว่าจุดหยงชวน ใช้นิ้วหัวแม่มือกดนวดเบาๆ เป็นวงกลม หนึ่งถึงสอง นาที จุดที่สองอยู่ใต้นิ้วหัวแม่เท้า กดนวด หนึ่งถึงสอง นาที และจุดสุดท้ายอยู่ที่ส้นเท้าด้านใน นวดเบาๆ หนึ่งถึงสอง นาที เช่นกัน คุณป้าท่านหนึ่งเล่าให้ผมฟังว่า หมอคะ แต่ก่อนหลับยากต้องนอนตีสองตีสามทุกคืน พอได้ลองทำตามที่หมอแนะนำ ทั้งดื่มชาสมุนไพรและนวดเท้า แค่อาทิตย์เดียวก็รู้สึกว่านอนหลับง่ายขึ้น หลับลึกขึ้น ตื่นมาก็สดชื่น แต่ที่น่าสนใจกว่านั้นคือผลพลอยได้ที่หลายท่านไม่คาดคิด คุณลุงวัย หกสิบแปด ปีท่านหนึ่งบอกว่า ไม่ใช่แค่นอนหลับดีขึ้นนะหมอ อาการปวดเข่าที่เป็นมานานก็ดีขึ้นด้วย นี่เป็นเพราะการนวดเท้าช่วยกระตุ้นการไหลเวียนเลือดทั่วร่างกาย ลดการอักเสบและผ่อนคลายกล้ามเนื้อ อย่างไรก็ตามมีข้อควรระวังสำหรับผู้ที่เป็นเบาหวาน ควรนวดเบาๆ และหลีกเลี่ยงการกดแรงเกินไป Script Part Separator ไป และหากมีแผลที่เท้า ควรงดการนวดจนกว่าแผลจะหาย สำหรับผู้ที่มีโรคความดันโลหิตสูง ควรปรึกษาแพทย์ก่อนใช้สมุนไพรบางชนิด โดยเฉพาะขิง ในทางการแพทย์แผนไทย เราเชื่อว่าเท้าเป็นเสมือนแผนที่จำลองของร่างกาย แต่ละจุดบนฝ่าเท้าเชื่อมโยงกับอวัยวะต่างๆ เหมือนสวิตช์ที่สามารถเปิดปิดการทำงานของระบบต่างๆในร่างกายได้ การวิจัยสมัยใหม่ก็สนับสนุนแนวคิดนี้ โดยพบว่าการนวดกดจุดที่เท้าช่วยกระตุ้นการหลั่งสารเอนดอร์ฟิน ซึ่งเป็นสารแห่งความสุขตามธรรมชาติ คุณป้าวัย เจ็ดสิบห้า ปี ท่านหนึ่งเล่าประสบการณ์ที่น่าสนใจมาก เธอมีปัญหานอนไม่หลับมานานกว่า สิบ ปี ลองทุกวิธีทั้งยานอนหลับ สมุนไพร แต่ไม่ได้ผล จนได้ลองวิธีที่ผมแนะนำ โดยเริ่มจากการจัดห้องนอนให้มืดสนิท อุณหภูมิเย็นสบายประมาณ ยี่สิบห้า องศา งดใช้โทรศัพท์มือถือก่อนนอนหนึ่งชั่วโมง ดื่มชาสมุนไพร และนวดเท้าตามที่แนะนำ สัปดาห์แรกยังไม่เห็นผลเท่าไหร่หมอ คุณป้าเล่า แต่พอเข้าสัปดาห์ที่สอง จู่ๆก็รู้สึกง่วงเป็นเวลา หลับสบายขึ้น ที่สำคัญคือตื่นมาแล้วสดชื่น ไม่มึนงงเหมือนตอนกินยา นี่คือตัวอย่างที่ดีของการที่เราต้องให้เวลาร่างกายปรับตัว การเปลี่ยนแปลงอาจไม่เกิดขึ้นในทันที แต่เมื่อทำอย่างต่อเนื่อง ผลลัพธ์ที่ได้จะยั่งยืนกว่าการพึ่งยา เคล็ดลับเพิ่มเติมที่จะช่วยเสริมประสิทธิภาพ คือการทำสมาธิง่ายๆก่อนนอน เพียงแค่ ห้าถึงสิบ นาที หายใจเข้าออกสบายๆ ไม่ต้องบังคับ จะช่วยให้จิตใจสงบ พร้อมสำหรับการนอนหลับที่มีคุณภาพ หลายคนอาจสงสัยว่า ถ้าดื่มชาสมุนไพรแล้วต้องตื่นมาเข้าห้องน้ำกลางดึก จะรบกวนการนอนหรือไม่ คำตอบคือ ให้ดื่มก่อนนอนประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมง และไม่ควรดื่มน้ำมากเกินไปในช่วง สามสิบ นาทีก่อนนอน ผู้ป่วยอีกท่านถามว่าถ้าไม่มีเวลานวดเท้านานๆ จะได้ผลไหม จากประสบการณ์ของผม แม้แต่การนวด ห้าถึงสิบ นาทีต่อวัน ก็สามารถสร้างความเปลี่ยนแปลงได้ สำคัญที่ความสม่ำเสมอมากกว่าระยะเวลา มาสรุปประโยชน์หลักของวิธีการทั้งสามอย่างที่เราพูดถึงกัน ชาสมุนไพรไทย ช่วยให้ร่างกายผ่อนคลาย เสริมภูมิคุ้มกัน ลดการอักเสบ ช่วยระบบย่อยอาหาร การนวดเท้า กระตุ้นการไหลเวียนเลือด ลดอาการปวดเมื่อย ช่วยให้นอนหลับดีขึ้น ลดความเครียด การนอนหลับที่มีคุณภาพ ฟื้นฟูร่างกายและสมอง เพิ่มพลังงานในชีวิตประจำวัน ช่วยระบบภูมิคุ้มกัน ชะลอวัย ขั้นตอนง่ายๆที่คุณสามารถเริ่มทำได้ตั้งแต่วันนี้ หนึ่ง เริ่มต้นแค่การจัดห้องนอนให้เหมาะสม มืดเย็นและเงียบสงบ สอง เตรียมชาสมุนไพรดื่มก่อนนอน หนึ่งถึงสอง ชั่วโมง สาม นวดเท้าอย่างน้อย ห้าถึงสิบ นาทีก่อนเข้านอน สี่ งดใช้อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ก่อนนอน หนึ่ง ชั่วโมง ห้า พยายามเข้านอนและตื่นนอนเป็นเวลาเดียวกันทุกวัน ผมได้เห็นการเปลี่ยนแปลงในชีวิตของผู้สูงวัยมากมายที่ทำตามวิธีการเหล่านี้ บางคนบอกว่าเหมือนได้ชีวิตใหม่ หลายคนเลิกพึ่งยานอนหลับได้ และหลายคนมีพลังในการทำกิจกรรมต่างๆ มากขึ้น คุณป้าสมจิตอายุ เจ็ดสิบแปด ปี เป็นตัวอย่างที่ดีมาก เธอเคยนอนไม่หลับ ปวดตามข้อ และรู้สึกเหนื่อยล้าตลอดเวลา แต่หลังจากทำตามคำแนะนำเป็นเวลาหนึ่งเดือน เธอสามารถไปเต้นแอโรบิกที่สวนสาธารณะได้ทุกเช้า เธอบอกว่าหมอคะ หนูรู้สึกเหมือนย้อนเวลากลับไปสิบปี แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดที่ผมอยากจะเน้นย้ำคือ การดูแลสุขภาพไม่ใช่การแข่งขัน ไม่ต้องรีบร้อน ค่อยๆทำ และที่สำคัญคือต้องทำอย่างต่อเนื่อง ก็ไม่ต้องรู้สึกผิด เริ่มต้นใหม่ในวันถัดไปได้เสมอสำหรับผู้ที่มีโรคประจำตัว โดยเฉพาะโรคเบาหวาน ความดันโลหิตสูง หรือโรคหัวใจ ควรปรึกษาแพทย์ประจำตัวก่อนเริ่มใช้สมุนไพรใด ๆ เพราะสมุนไพรบางชนิดอาจมีปฏิกิริยากับยาที่ใช้อยู่ได้ ในกรณีของการนวดเท้าผู้ที่มีเส้นเลือดขอดรุนแรง มีแผลที่เท้า หรือเป็นเบาหวานที่มีปลายประสาทเสื่อม ควรระมัดระวังเป็นพิเศษ อาจต้องปรับเทคนิคการนวดให้เบาลง หรือลดเวลาลง มีคำถามที่ผมได้รับบ่อยๆ เช่น ถ้าไม่ชอบรสชาติของสมุนไพรจะทำอย่างไร คำตอบคือ เราสามารถปรับสูตรได้ เช่น เพิ่มใบเตยให้มากขึ้น เพื่อเพิ่มความหอม หรือลดปริมาณขิงลง ถ้ารู้สึกว่าเผ็ดเกินไป สำคัญที่สุดคือต้องรู้สึกสบายใจที่จะดื่มเป็นประจำ อีกคำถามที่พบบ่อยคือ ถ้าไม่มีเวลานวดเท้าทุกวันจะทำอย่างไร ผมแนะนำให้อย่างน้อยทำในวันที่รู้สึกเครียดหรือนอนไม่หลับ และพยายามจัดตารางให้ได้นวดอย่างน้อย สามถึงสี่ ครั้งต่อสัปดาห์ ผมอยากจะปิดท้ายด้วยเรื่องราวของคุณลุงประสิทธิ์ วัย แปดสิบสอง ปี ที่มาพบผมเมื่อ หก เดือนก่อน ด้วยอาการนอนไม่หลับเรื้อรัง ท่านบอกว่าต้องพึ่งยานอนหลับมานานกว่า สิบห้า ปี จนกระทั่งเริ่มมีผลข้างเคียง ทั้งมึนงง สับสน และล้ม หลังจากที่ท่านเริ่มทำตามคำแนะนำทั้งสามข้อ ทั้งดื่มชาสมุนไพร นวดเท้า และจัดการการนอนให้เป็นระบบ ภายในเวลาเพียง สาม เดือน ท่านสามารถลดการใช้ยานอนหลับลงได้ครึ่งหนึ่ง และตอนนี้ท่านบอกว่านอนหลับได้เองโดยไม่ต้องพึ่งยาแล้ว ที่น่าประทับใจกว่านั้นคือ ท่านได้นำความรู้นี้ไปแบ่งปันกับเพื่อนๆ ในชมรมผู้สูงอายุ จนตอนนี้กลายเป็นกิจกรรมประจำของชมรม ที่สมาชิกจะมารวมตัวกันทำชาสมุนไพร และนวดเท้าให้กันและกัน สร้างทั้งสุขภาพที่ดีและความสัมพันธ์ที่อบอุ่นในชุมชน นี่คือพลังของการดูแลสุขภาพด้วยวิธีธรรมชาติที่เรียบง่าย แต่ได้ผลจริง ไม่เพียงแต่ช่วยบรรเทาอาการทางกาย แต่ยังสร้างความสุขทางใจด้วย ผมขอฝากข้อคิดสุดท้ายว่า การมีสุขภาพดีไม่ใช่เรื่องของโชคชะตา แต่เป็นผลจากการตัดสินใจเล็กๆ ที่เราทำทุกวัน เริ่มต้นวันนี้ลองทำตามคำแนะนำที่ผมแบ่งปัน และแบ่งปันประสบการณ์ของคุณในคอมเมนต์ด้านล่าง ในวิดีโอหน้า เราจะมาพูดถึงวิธีการจัดการความเครียดและวิตกกังวลสำหรับผู้สูงอายุด้วยเทคนิคการหายใจและการเคลื่อนไหวแบบชีกง ซึ่งเป็นอีกหนึ่งวิธีที่น่าสนใจและได้ผลดีมาก แต่ก่อนที่จะจบวิดีโอนี้ ผมอยากให้คุณลองนึกถึงผู้สูงอายุที่คุณรัก อาจเป็นพ่อแม่ ปู่ย่าตายาย หรือญาติผู้ใหญ่ที่กำลังมีปัญหา การนอนหลับหรือปวดเมื่อย ลองแบ่งปันวิดีโอนี้ให้พวกเขา บางทีมันอาจเปลี่ยนชีวิตของพวกเขาให้ดีขึ้นก็ได้ และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเราเพื่อรับข้อมูลดีๆ เกี่ยวกับการดูแลสุขภาพแบบองค์รวม ทั้งกายและใจ แล้วพบกันในวิดีโอหน้านะครับ สวัสดี ยี่ครับ จบวิดีโอ Script Part Separator หลายคนอาจสงสัยว่าทำไมการดื่มชาสมุนไพรถึงได้ผลดีกับการนอนหลับ คำตอบอยู่ที่สารสำคัญในสมุนไพรแต่ละชนิด ขิงมีสารจินจารอลที่ช่วยลดการอักเสบและผ่อนคลายกล้ามเนื้อ ตะไคร้มีน้ำมันหอมระเหยที่มีฤทธิ์คลายเครียด และใบเตยมีสารที่ช่วยให้จิตใจสงบ แต่ที่สำคัญไปกว่านั้นคือ การจิบชาอุ่นๆ ช้าๆ ก่อนนอนยังเป็นพิธีกรรมที่ช่วยให้ร่างกายและจิตใจเตรียมพร้อมสำหรับการนอน เหมือนกับที่คุณป้าวัย เจ็ดสิบ ปีท่านหนึ่งเล่าว่า พอถึงเวลาชงชา มันเหมือนเป็นสัญญาณให้ร่างกายรู้ว่าใกล้ถึงเวลานอนแล้ว ส่วนเรื่องการนวดเท้า หลายคนอาจสงสัยว่าทำไมต้องเน้นที่เท้า ทั้งที่อาการปวดหรือนอนไม่หลับเกิดที่ส่วนอื่นของร่างกาย คำตอบคือเท้าของเรามีจุดสะท้อนที่เชื่อมโยงกับอวัยวะต่างๆ ทั่วร่างกาย การนวดที่ถูกจุดจะช่วยกระตุ้นการทำงานของระบบประสาท และการไหลเวียนโลหิต คุณลุงวัย เจ็ดสิบห้า ปีท่านหนึ่งที่มีปัญหาปวดหลังเรื้อรัง เล่าให้ผมฟังว่า ตอนแรกผมก็ไม่เชื่อหรอก หมอว่านวดเท้าแล้วจะช่วยอาการปวดหลังได้ แต่พอทำไปสักพักรู้สึกได้เลยว่าหลังโล่งขึ้น นอนหลับสบายขึ้น การวิจัยสมัยใหม่ก็สนับสนุนผลของการนวดเท้า โดยพบว่าการนวดกดจุดที่เท้าช่วยกระตุ้นการหลั่งสารเอนดอร์ฟิน ซึ่งเป็นสารแห่งความสุขตามธรรมชาติ และยังช่วยลดระดับฮอร์โมนความเครียดอย่างคอร์ติซอลสำหรับการจัดการเรื่องการนอน นอกจากการดื่มชาสมุนไพรและนวดเท้าแล้ว อีดัน Script Part Separator การจัดสภาพแวดล้อมก็สำคัญมาก โดยเฉพาะเรื่องแสงและอุณหภูมิ ผมแนะนำให้จัดห้องนอนให้มืดสนิท อุณหภูมิประมาณ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า องศา และที่สำคัญคือต้องงดใช้อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ก่อนนอนอย่างน้อยหนึ่งชั่วโมง แสงสีฟ้าจากหน้าจอมือถือหรือแท็บเล็ตจะไปรบกวนการผลิตเมลาโทนิน ซึ่งเป็นฮอร์โมนที่ควบคุมวงจรการนอนหลับของเรา คุณป้าท่านหนึ่งเล่าว่าพอเลิกเล่นโทรศัพท์ก่อนนอน รู้สึกว่าหลับง่ายขึ้นมาก ที่น่าสนใจคือ การนอนหลับที่มีคุณภาพยังช่วยชะลอความเสื่อมของสมองได้ด้วย เพราะในขณะที่เรานอนหลับลึก สมองจะทำความสะอาดตัวเองกำจัดของเสียที่สะสมระหว่างวัน ซึ่งถ้าปล่อยให้สะสมนานๆ อาจเพิ่มความเสี่ยงต่อโรคสมองเสื่อมได้ คุณลุงวัย แปดสิบ ปีท่านหนึ่งที่ทำตามคำแนะนำทั้งหมดมา สาม เดือน บอกว่าไม่ใช่แค่นอนหลับดีขึ้น แต่ความจำก็ดีขึ้นด้วยจำจากบรรทัดสุดท้ายที่เกี่ยวกับคุณลุงวัย แปดสิบ ปี จากบรรทัดสุดท้ายที่เกี่ยวกับคุณลุงวัย แปดสิบ ปี ชื่อหลานๆได้หมดเลย แถมยังมีพลังทำกิจกรรมต่างๆ มากขึ้น หลายครั้งที่ลูกหลานแปลกใจที่เห็นท่านกระฉับกระเฉงขึ้น ความสำเร็จของคุณลุงท่านนี้เป็นตัวอย่างที่ดีของการดูแลสุขภาพแบบองค์รวม ที่ไม่ได้แก้ปัญหาแค่เรื่องการนอนหลับ แต่ยังส่งผลดีต่อสุขภาพโดยรวม ทั้งร่างกายและจิตใจ นี่แหละครับที่เราเรียกว่าการแพทย์องค์รวมที่มองว่าทุกระบบในร่างกายเชื่อมโยงกัน เมื่อเราดูแลส่วนหนึ่งให้ดี ส่วนอื่นๆก็จะดีขึ้นตามไปด้วย เหมือนกับที่คุณยายท่านหนึ่งเปรียบเทียบว่า ร่างกายเราก็เหมือนสวนดอกไม้ ถ้าเราดูแลดิน รดน้ำ พรวนดินสม่ำเสมอ ดอกไม้ก็จะบานสวยงาม ก่อนจบวิดีโอนี้ผมขอฝากข้อคิดสำคัญไว้ว่า อายุที่มากขึ้นไม่ใช่อุปสรรคต่อการมีสุขภาพที่ดี แต่เป็นโอกาสที่เราจะได้ดูแลตัวเองอย่างถูกต้องและเหมาะสมมากขึ้น ถ้าคุณกำลังมองหาวิธีดูแลสุขภาพแบบธรรมชาติ ลองเริ่มจาก สาม วิธีที่ผมแนะนำในวันนี้ แล้วคุณจะพบว่าบางครั้งวิธีการที่เรียบง่ายที่สุด ก็ได้ผลดีที่สุด แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้านะครับ สวัสดีครับ เหมือนที่ผมมักจะบอกกับคนไข้เสมอว่า การดูแลสุขภาพที่ดีที่สุด คือการผสมผสานระหว่างภูมิปัญญาดั้งเดิม กับความรู้ทางการแพทย์สมัยใหม่ และที่สำคัญที่สุดคือต้องทำด้วยความเข้าใจและสม่ำเสมอ อย่าลืมว่าทุกย่างก้าวของการเปลี่ยนแปลงเริ่มต้นจากก้าวเล็กๆ วันนี้คุณอาจเริ่มต้นด้วยการดื่มชาสมุนไพรก่อนนอนสักถ้วย พรุ่งนี้อาจลองนวดเท้าสักหน่อย และค่อยๆเพิ่มเติมสิ่งดีๆ เข้าไปในชีวิต ผมหวังว่าความรู้ที่แบ่งปันวันนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกท่าน และถ้ามีคำถามเพิ่มเติม สามารถถามในคอมเมนต์ด้านล่างได้นะครับ พบกันใหม่ในวิดีโอหน้า ที่เราจะมาพูดถึงการออกกำลังกายที่เหมาะสมสำหรับผู้สูงวัย สวัสดีครับ ขอบคุณที่รับชมจนจบนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเราเพื่อไม่พลาดข้อมูลดีๆ แล้วพบกันในวิดีโอหน้า สวัสดีครับ ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ จบวิดีโอ สวัสดีครับ